เขาถึงเลยสี่ขวบเพื่อเมื่อนั้นเฮ็ดมาเฮ็ดมาหิมห้าสิบปีเนี่ยสี่สิบเจ็ดปีเหตุการณ์ลีกไล่มาเนี่ยอันลีเนี่ยมีนำนะเหลือแล้วหมอวนอันดีมันบางปอกมาเนี่ยเขาจะคุดธรรมะเขาลาดพิษก็ได้มีเพราะเขาเป็นเหตุจังนั้นสุดเลยหมอวนอันดีๆอันเขาเฮ็ดไว้แหละหมอปล่อยวางปันเขาหมอปล่อยวางปันเพราะว่าสุหมอปล่อยวางปันเท่านั้นเนี่ยมันใจเลยว่าเขาเดือดทุกขานะเป็นสุขึ้นทุกขาขึ้นนั้นคืออยู่ที่แล้วก็สุมวนน้องเขาเลยจะล้ำเขานั่นนะอยู่ที่เฮิรนสุจะล้ำเขาหันเขาก็จะล้ำเขานะยินเสียงเขาก็จะล้ำเขานะเป็นสิ่งไหนที่เผาตุกล่ะเป็นสุขก็จะตุกเพราะสมปล่อยวางพันเขาไหลเขานั่นมันตุกนะเขาเขาเดี๋ยวหาลายให้เลยยาใจเขาเนี่ยเอาธรรมะมายาใจเขาเขาเป็นนั่นแหละไผ่หูเสือดีกว่าด้วยลองอันอันตั้งพิษเสือผึกอันมีอันลองยบย้อมมันอีกหนึ่งออดเสมาควักเอาเอาอย่างไรเอามาอุดอันวิทมันหนึ่งหวยเนี่ยนะมาเฮ็ดทั้งเป็นเหียงหวยอันนี้ก็มันสั่งถูกนะเขาทางอันเขาเลยเฮ็ดมาอันเขาเฮ็ดอะไรก็มีนะเมื่อไปถึงนั่นในเมื่อมีโหเสือมาคำตุกไม้อะไรเฮ็ดมาอันนี้โหเสือเฮ็ดมาก็มีมันมีอันนี้เป็นก้นก้นแขนมีนำหนาทั้งสองภายนะมันเป็นสือนั่นนะสือเนี่ยมันจะแมวมันเป็นสือเตี้ยเขาจะไหนนะทั้งทั้งสองภายมันเป็นสือเตี้ยเป็นก้นแขนเตี้ยมีคนกัดคนแขนมันขำเอาเงินถูกเอาออกเสียขำบนจังเหเหตุการณ์คนนำทั้งสองภายก้อยกะหลูมี emotion management นะเขาหลูไรอารมณ์เขานะหลูไรอ่าคำไทยว่ากำจัดนะหลูไรหลูไรหมอยิบอันไหนเลยพอมยิบอันไหนเลยนะอยู่ที่เฮิรนเผยอยู่ห้างเผยมันก็กลุ่มตุกไว้ไหนกลุ่มอ้วนคนนั้นเขาเจอแค่ทางเขาไหนกลุ่มตุกใช่ไหมเหมือนเช่นหนังเหมาสาวสองก้อนนั่นแหละนะเพราะว่าพิษกันมาเนี่ยพิษกันมาเขาวนลองก็อันมาพิษเขาในแค่ไหนก็ไหนวนลองไหนเนี่ยคนอันเจอเขามีทางเป็นปากเป็นเฮียงเขาวนอ่ะผมวนลองคนไหนเลยเจอตัวก็คำบอกน่าเจอตัวก็ถึงที่กินเหล้ากินยาใช่ไหมก็ไม่ขาดตัวตายก็มีมันงือค่ะงือค่ะเมืองโกนเขาไหนมันเป็นเป็นคนว่ามันเปิดนังสัตว์นั่นก็บอกเขามีมีสติมีปัญญานั่นนะเออก็เป็นนั่น emotion management อันเขาสอนสู่มันนั่นมันนำลอง ลองนะ กับในลองพี่น้องไต้เลยตั้งพี่น้องตะอางเนี่ยแหละนี่ก็อยู่ซ้อมกันมาเนี่ยเป็นหลายปากปีเนี่ย หลายปากปี หลายเฮงปี อยู่ซ้อมกันมา แต่มีคนมาสี มาเกาเนื้อเกมัน นึกอินนึงออนเสร็จแล้วมันเป็นพื้นเป็นไพ่มาเสียนะหลุดด้วยให้มันเป็นทางว่าภาพโร่งเนี่ยนะอัน big picture หลุดด้วยหาขนาดนั้นนะ เป็นคนอยู่หิมกัน คนอยู่หิมกันก็มันอันเกเนี่ยหรือเลยไม่เจอ หรือเลยมีเอียงโหเย็นเย็น อ่าสิเก นะเอาเป็นมีตั้งมงยาวเข้าไก่สิเก อ่ามีเพราะว่ามีพื้นมีไพ่เนี่ยอย่าไปเอาเอาพื้นเอาไพ่กว่าส้นทั้งหรือเอาเอาน้ำหด แค่นั้นพี่น้องทางเขาทุกข้าก็ เป็นคนเมืองเขาพี่น้องใต้ทุกข้าก็เป็นคนเมืองเขา นะเพราะว่าพี่น้องใต้ทุกข้าในพี่น้องทางอยู่หิมเขาก็ไม่ได้อยู่ลีๆเพราะว่าพี่น้องทางขันใจเขาอยู่หิมเขาไหนพี่น้องใต้อยู่หิมนั้นก็ไม่ได้อยู่ลีๆ มันเป็นคนอยู่หิมกันนั่น ก็เบิ่นนั่นแหละมันหลุดหมอหักกันเรามีเมตตาต่อกัน เพราะมันใช้ซึ่งนั้นนั่นแหละ กลุ่ม เฮาว่า ตอบแทนกันซึ่งนั้นมันยาวเลยสิพ่อเส้นทำปอกครัวบนจุ่มไว้พระ สั่งสอนสิสิ นาหิเวเรนะเวรานิสามันติทากุตาสนัง อาเวเรนะสะสัมมันติเอสะธัมโมสะนันตโนไว้พระไว้สิเสนะ ให้เลยลองขัดเย็น สั่งสอนว่าอย่าไปเอาโทสะขึ้นตอบแทนโทสะ นะให้เอาสติ เอาตั้งหู เอาใจคนหลงเอาปัญญาเฉยเลยวนจึงไหนนะ ก็บนนั้นแหละอันเย่ากว่าในปังลึกดังได้เนี่ยนะเป็นเปิงสอนคนเฮาติดเต แต่เฮาเนี่ยมีมีน้ำกัดนะ เพราะว่าสุดด้วยเหมือนเสียงเฮาด้วยมันก็ด้วยมันเป็น positive point มันนะเขามือตาคุงกำเนี่ยเขาสั่งหามือที่เมืองไทยมามือตั้งจันสอมพุทธมาเนี่ย อ่าหรือเช่นนั้นที่ ตาคุงก็เปิ้นทำ เฮ็ดธรรมยงอันหนึ่ง อันธรรมยงอันกัมพูชาในอันมาเฮ็ดเนี่ย ซ้ำเป็นหล่อนไต้อันอยู่ดังเมืองเมืองไทยในขึ้นปกมือกันเนี่ยเมื่อเฮ็ดการก่อสร้างที่เมืองเมืองเมืองตาคง ผีมือเนี่ย เข้มหรือเบิ่นนะมือเหลียวเนี่ยเผลอเผลอเขาเคยมาหาเขา การเนี่ยครับผมเหี่ยว เฮินเป็นดังเป็นลังเงาต่อไป เจมอันญี่ปุ่นมันจะในนะทำไรไว้ว่างจะคบเอาปัญญาที่ในมือเนี่ยนะเอาปัญญาเมืองไทยมือ แบบในพี่น้องไทยเขาขอไว้พระที่ใจเที่ยวไว้พระตาคงทาหรือจะขึ้นปกมาขึ้นเขาว่าใกล้ไทยอ่ะไทยใหญ่ นะใกล้พี่น้องไทยอยู่ที่ในมือนะลุ่มล่างเขาในลีนะ ลุ่มล่างเขาลี บอกความไทยน่ะนะ บอกความไทยเห็นเลย เห็นไหมพี่น้องไทยสำมือนำนะ เฮ็ดเห็นใกล้ครับผมผม เหียงผม <coughs> ผม ผมตัน แต่เขาเนี่ยอันภายตั้งหูชนะอันหลงน้ำน่ะ เมื่อเหลียวในเตเฮ็ดกองมูนะเฮ็ดกองมูที่เมืองไต้น่ะ ลายมือไต้บ่มี ก็บ่แสงอะไรกับห้องเปิ้นไม้น่ะ ห้องเปิ้นมาเอาแค่จังพี่น้องไต้ก็มันจังมันจังจัง เราเฮ็ดดิฉันสอนบ่มือตุ้ยสุมือตุ้ย อันลาดความไต้เอง ต้องสั่งในอันพี่น้องไต้อันมือเฮ็ดเนี่ยมี เจ้านายเป็นไต้ไว้คนเหตุการณ์นั่งเติงใช่ไหมมันใจไต้ ทั้งหูอันมีเทียนะเขาดูแลเอามือ มือตั้งตูที่บุญมือตั้งการบริษัทมือเฮ็ดที่บุญ เออในเมื่อในใน <coughs> เคลัดในว่าสมการนังตะโปสุโคนว่า ลอง อ่าขึ้นใหญ่มาสูงในมันอยู่ที่ อยู่ที่ลองคัดเย็น อ่า <coughs> ลองคัดเย็นนะซ้ำอยู่ที่ไรมานะอยู่ที่เขาหมอมีหรือหมอพร้อมห่มกันก็พร้อมหนว่าเนี่ยมันหลาดให้มันมันหลาดง่ายมันเฮ็ดยาก easier said than done ง่ายหลาดง่ายเฮ็ดยาก ฮะบ่ ง่ายนั่นได้เฮ็ดฮะบ่เปลี่ยนไรนั่นได้เฮ็ดจังหือลาเนี่ยนะ เฮาที่ไรหู้โตหู้ใจเฮาเนี่ย ลายหู้โตหู้ใจได้เหมือนจังหลายเฮาฝึกเหมือนกัน emotion management ในใจเฮาเนี่ย มันถึงมีอารมณ์อีสังอยู่ เพราะอารมณ์หันใจเนี่ยก็เอาสติมาด้วย เอาสติมาด้วย พอใจในแค่กว่าเสเปิ้นในก็เอาสติมาด้วยใจในใครมาเสขึ้นตัวเก่าในก็สติมาด้วย สติมาด้วย สติมาหับหู มาหับหูสติมาหับหูยาวในกำนั้นในขึ้นขึ้นด้วยขึ้นอันอันตั้งเรียนตัวเก่าและเหตุไว้ครับเพื่อเป็นปิติเมื่อมีลองยบยอมฉันในก็เขาหมกมีกรุณาต่อตัวเก่าขึ้นหมออีลูตัวเก่าเห็นแล้วปล่อยวางมันตัวเก่าขึ้น มือเพิ่น อ่าเฮ็ดพิษนั่นในก็เขามีกรุณาต่อเพิ่นเห็นแล้วหมอปล่อยวางเพิ่นเพิ่น หมอปล่อยวางเพิ่นเพิ่นเพราะว่าเฮ็ดจังไหนเนี่ยเอากรุณาทั้งมุทิตาสองอันในเป็นพื้นฐานมันบ่ในสิ่ง สมการนังตะโปสุโคในลอง อ่าพร้อมเสียงเป้งปากอันนั้นในอันไหน เป็นไร เป็นไรผมใจที่นั่นจุดตัวเมืองไทยเนี่ยเงินคนนำนั่นแหละ คำถามว่าเป็นสีเหลืองในสีเหลืองอะไรนั่น พีดกันพ่อมยาว ปอกกลุ่มเฮ็ดจังไหนที่ที่เนี่ยต่างเมืองที่ขึ้นใหญ่เลยเขากว่า อันนี้เขาเดี๋ยวแหละเอา เบิ่งสอนเดี๋ยวแหละเอาเอา lesson เอา lesson เพราะว่าเขาขึ้นหูตูขึ้นแต่เขานะก็แล้วก็นั่นขึ้นนะหูตูเขาตูเขาเนี่ยมันตึกคือห้ามนั้นใจเขาเนี่ยมันตึกตัวเนี่ยเอ๊ะจะเนี่ยเอาสติแหละเอาเมตตาแล้วมาตัวขึ้นตัวเขาเหมือนเช่นน่ะเม ขึ้นตัวลูกก็เหลียวน่ะ พอหมอเฮ็ดจังไหนเนี่ย เขาขึ้นตัวขึ้นตัวเขาตัวอันนั้นเป็นตัวตัวจื้อคือไตเนี่ย ตัวขึ้นจังไหนเอาตัวเขาเนี่ยเป็นจังอยู่อยู่มือเหลียวในเนี่ยเขาเขามีเมตตาเนี่ยจื้อคือเขา ที่อันมีลงยอมจะไหนก็เขาเอากรุณาเสียด้วย ที่อันมีเอ็นเฮียงเนี่ย อันจ้านั่นเนี่ยก็เขาเอามุทิตาเสียด้วยให้เป็นปิติด้วยเนี่ยเพราะว่าสุมีเฮียงกรุณาทั้งเฮียงมุทิตาสองอันเนี่ยพวกนั้นเนี่ยเหมือนเช่นเนี่ยเขาลัดเนี่ยแม่เขา สำเร็จเสียงเขาเนี่ยยุกตัวและมือของยุกแหละ เผื่อมีปิติมามีมุทิตามาเนี่ยเอามือมาวางเหนือหัวเหนือหัวเหนือหน้าผากเนี่ยโจมงเนี่ย ผมเลยมายิบจ้อมโจมงเนี่ย ขอบคุณในสังห้องว่าสติบาลังเนี่ยเอ็นแห้งสติ สมาธิบาลังเนี่ยเอ็นแห้งสมาธิแต่เขาในหลวนในหลวเอ็นแห้งสติเอ็นแห้งสมาธิ คนมีเงินก็มี คนมีปัญญาก็มีคนมีกองก็มีก่อนมีบเจ เจเมียวน่ะ ก็ทำหลูแห้งน่ะแห้งอันไปเมียหลูแห้งสติแห้งปัญญา ดูเช่นไหน พอมีเช่นไหนเนี่ย ชื่อคือเขาเนี่ยมันดี สมัครกันนังตะโพสุโคเตพร้อมเสียงเพียงปากกันที่ขึ้นใหญ่เมื่อสูงแล้วในเฮ็ดให้ซื้อคือขึ้นใหญ่การในซื้อคือเปิ้นในกำผาในก่อเขาจังจ่อยหรือให้เปิ้นพอขึ้นใหญ่ซ้อมใน เมื่อนั้นในอันในเป็นโอวาทะ ตาตะขาเขาเขาเจอมา ถ่อมตราในเลยสังเจิมเลยมาถ่อมตราสิอยู่ที่ไกลที่เลยยินซ้อมในเลยสังในในกุโกกุกน ตูเจ้าก่อในก็เขาด้วยเหมือนเช่นหนังว่าเป็นลูก ก็เหลียว ลูกลังก็เหลียวลูกลังขังต้องของใจก็เหลียวใจเขาใน emotional เนี่ยเป็น positive emotion ก็เหลียว negative emotion ก็เหลียว หมดด้วยว่าเป็น ลูกลังก็เหลียวเสียวในในอำทึงอำทิ้งอำเปียดอำทึมอำเปียดอำกองลังโต เอาสติมาหอบอุ้มเอาปัญญามาหอบอุ้มมาปันตั้งอุ่นใจ เสียว ต่อพอถึง เอาสติมาโดยมาออบหอบอุ้ม อ่าเพราะว่ามีทุกขะมีลอง หันใจในชื่อในคืนในก็เอาเอาสติเอาเมตตาเอากรุณามาหอบอุ้มเพราะว่ามีลองดีลองเป็ดลองจ้าในก็เอาสติเลยตั้งปิติตั้งมุทิตามาหอบมาอุ้มเสียในเขาเป็นเอ็นแห้ง พุทธะ ญาตัทะโลกทะสริยะอินแห่งสามัญเสียเขาเป็นคนอันเหตุการณ์ ตาตูเจ้าเก่าตาชื่อคือเจ้าเก่าตาในโลกะคำผาขึ้นใหญ่เหมือสูงในโลกะในธรรมะหังเผามันกูโกกูกวนสักกำเลยทาม
สาธุสาธุสาธุ
กำในอ่อนกับโคหลวยเฮาติขึ้นอ่อนหยัดนำโหมกันเนาะ ยงกับโคหลุดอีเจ้าโคหลงเนาะ
อ่อนกันหยาดน้ำนะ เงินธรรมบูชาคนในรายการก็ หมื่นห้าเหงเจ็ดบาทไปเจ็ดสิบเอ็ดวันนะหมื่นห้าเหงเจ็ดบาทเจ็ดสิบเอ็ดวันนะเขาขึ้นอ่านมาพี่น้อง อ่า พี่น้องเจอคือไทยเจอคือทหารอัน ยาเพ ที่เมืองจอกเม ในโตนั่นนะเจอตาตาไต้ตาตาเขาเดชามมาแทงเขาเขาเก็บสองหมื่น เขาได้แถมใส่กันในแถมนะในก็เป็นกุศลสู่กุศลเขา อ่าเขาใน กัดละเอียดก็ในเดือนนั้นไว้ในก็กูโคกูคนอะไรอะไรกัดละเอียด อะไรคู่หัน ธรรมะ เออในก็ใส่ในแถมนะใส่ในแถมมีการบริกรรมให้คนเจ็บสองคนเขาดีเอ๊ะ มีก็หักมาก็เรียน
สาธุสา
กุศลมีที่ไหน มีอย่างมีน้ำเฮาข้าสตา ลายสามบารมีมาหลายแสนกัปปาตั้งเสกตั้งโลกในเจ็บพีเจ็บสามเจ็บสามเจ็บคนเวเนยสัตวะในสัจวะเล อนันตสัจวะเล ตังเสกแคนโต โอมโอมจงจงสาธุอนุโมทนา ได้รับกุศลผลนี้เพ่งเพ่งกันเสงเสงสักกรรมเลยละโน สาธุสาธุสาธุ
ปานา สีลา ภาวนา เจ้าข้าตั้งเสกตั้งโล อย่าโตโหโตหายปีมังไล คนหิมังไล สัตวะหิมังไล ย้อนปากพังไว้ในพระโพธิสัตว์ โตตะวะเที่ยวศึกษา อามาตาเนปานาติกาเยส တၢင်းတူၺ်းတႃႉၼေႃႈ။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။
ဢေႃႈ ထိုင်မႃးၶဝ်ႈၼႂ်းၵဝ်ႇ တၵႃႇႁဝ်းၶဝ် တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ ဢွၼ်ၵၼ်တင်ႈၵေႃႈ လုၵ်ႉလင်သေယဝ်ႉလႄႈ ႁူဝ်သိမ်းတၢင်ႇလူႇတၢင်း ၵုင်ႇၶေႃးထမ်းတြႃးၸဝ်ႈၵႂႃႇၼႆၶႃႈ။
တူၼ်ၶမ်းၸဝ်ႈၶူးဝႃး ၼႂ်းၵၢင်တြႃးသၢမ်လိူင် ၵေႃႈလႆႈပိုင်ႈတိတ်းၵႂႃႇ ဢတမ်ႇမသၢင်ႇယိူင်ႈ ၵိူင်ႇၼႂ်းႁႂ်ႈမူတ်းၸၢင်ႇ တူဝ်ၶႃႈသင်ႇၵႂၢမ်းဝၢင်းၵူႈဝႆႉ ႁႂ်ႈလႆႈတူၼ်သၢင်ႇတႃႇ ဝၼ်ႇတၼႃႇၵႂၢမ်းယေႃး ယွၼ်းၵၼ်ႇတေႃးတီႈၶႃႈဢေႃႈ။
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุ มาเตภวันทันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏัน อายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุ สา